สำหรับ system เดิมๆในรถ Majesty คันนี้นะคะ ยังไม่มีเจ้าตัว YouTube หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ค่ะ ที่จะมาเติมเต็มความบันเทิงในรถคันนี้นะคะ เราค่ะได้เชื่อมต่อนะคะ เจ้าตัวกล่อง Unlock CarPlay นะคะ ทาง USB ให้เข้ากับตัวรถคันนี้นะคะ และจอตัวนี้นะคะก็จะทำให้เรานะคะสามารถดูแอปพลิเคชันต่างๆ ในรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะว่ากล่องตัวนี้นะคะ มีความสามารถอะไรกันบ้างค่ะ เมื่อเสียบสาย USB แล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ปุ๊บ นี่ เราจะเห็นนะคะว่าหน้าต่างแรกเนี่ยก็จะมีพวก แอป Play Store นะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Google Map แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วก็ Spotify ค่ะ และยังมีเจ้าตัว YouTube Music นะคะ หรือว่าจะดูทีวีออนไลน์ก็สามารถทำได้ค่ะ และก็ Netflix นั่นเองค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันต่างๆนะคะที่ให้มานะคะ แล้วก็เราก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพิ่มเติมได้นะคะ ถือว่าตอบโจทย์และก็เติมเต็มความบันเทิงนะคะ ระบบภาพและเสียงให้กับรถ Majesty คันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะสำหรับผู้ใช้รถ Majesty นะคะแล้วรู้สึกว่า system เดิมๆนะคะ ยังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของความบันเทิงค่ะ แนะนำอัปเกรดเจ้าตัวกล่องนะคะ Unlock CarPlay ค่ะ ติดตั้งง่ายๆ และใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วก็จะทำให้รถของเรานะคะ เติมเต็มนะคะในเรื่องของความบันเทิงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงดู YouTube Netflix นะคะ แล้วก็ข่าวหรือว่าทีวีออนไลน์นะคะ แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆนะคะ ตอบโจทย์ทุกความบันเทิงค่ะในรถคันนี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ